เปิดทะเบียนรถเคลื่อนร่างเจ๊เกียวเจ้าแม่รถทัวร์เมืองไทยกลับอู่เชิดชัยสุดเศร้าสะเทือนใจคำสั่งเสียสุดท้ายก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะคะเมื่อวงการขนส่งค่ะต้องสูญเสียบุคคลสำคัญอีกครั้งเมื่อนางสุจินดาเชิดชัยหรือที่รู้จักกันในชื่อเจ๊เกียวนะคะหรือว่าเจ้าแม่รถทัวร์แห่งเมืองไทยค่ะผู้ก่อตั้งธุรกิจอู่ต่อรถเชิดชัยอุตสาหกรรมและเจ้าของเส้นทางเดินรถโดยสารสาย ยี่สิบเอ็ด กรุงเทพโคราชรวมถึงสายสำคัญอื่นๆทั่วประเทศได้จากไปอย่างสงบในวัย แปดสิบแปด ปีณบ้านพักภายในอู่เชิดชัยถนนมิตรภาพอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งบอกเลยนะคะว่าตลอดชีวิตของเจ๊เกียวค่ะไม่เพียงเป็นนักธุรกิจหญิงผู้กล้าหาญนะคะแต่ยังเป็นผู้ใหญ่ค่ะที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวแล้วก็การทำบุญเสมอนะคะโดยทุกปีในวันคล้ายวันเกิดและช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะเจ๊เกียวจะเปิดอู่ทำบุญมีลูกหลานและก็ผู้ที่เคารพนับถือเข้าร่วมอย่างอบอุ่นซึ่งเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีนะคะขบวนรถทะเบียน แปดกไก่สฤษีเจ็ดแปดศูนย์สี่ ค่ะได้เคลื่อนร่างของเจ๊เกียวมาถึงบริษัทเชิดชัยอุตสาหกรรมจำกัดเพื่อประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลท่ามกลางบุตรทั้งสามคนได้แก่นางสาวกฤตินีเชิดชัยนายอัศนีเชิดชัยและนายสุรวุฒิเชิดชัยพร้อมกับพนักงานในเครือเชิดชัยค่ะที่ยืนรอรับด้วยความโศกเศร้าน้ำตาเอ่อคลอนะคะทั่วทั้งบริเวณ ซึ่งภายหลังพิธีสวดอภิธรรมนะคะนายอัศนีเชิดชัยลูกชายค่ะก็ได้รำลึกถึงคำสอนของผู้เป็นแม่ว่าเจ๊เกียวเนี่ยเป็นคนมองการไกลสร้างธุรกิจเพื่อเป็นมรดกให้ลูกหลานได้สืบต่ออีกทั้งยังปลูกฝังเรื่องการประหยัดให้รู้จักใช้เงินและการวางแผนทำงานอย่างรอบคอบนอกจากนี้ก่อนที่แม่จะเสียเนี่ยแม่เคยบอกเอาไว้ตลอดว่าเอาฉันไว้บ้านฉันจะอยู่บ้านซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับการเสียชีวิตของเจ๊เกียวนั้นเนี่ยทางด้านของเจ๊เล้งค่ะเจ้าของร้านเจ๊เล้งดอนเมืองนะคะก็มีการเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ด้วยนะคะผ่านทาง Facebook ร้านเจ๊เล้งค่ะมีการระบุว่าได้ทราบข่าวการจากไปของเจ๊เกียวเจ๊เล้งขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งในฐานะที่เราเป็นเพื่อนและนักธุรกิจหญิงที่ฝ่าฟันอุปสรรคและเติบโตในยุคเดียวกันตลอดเวลาที่ผ่านมาเราคอยให้คำปรึกษาและกำลังใจในทุกด้านขอให้ดวงวิญญาณของเจ๊เกียวไปสู่สุคติเจ๊เกียวจะเป็นที่จดจำและเป็นแบบอย่างของคนรุ่นหลังตลอดไปซึ่งหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวมีการเผยแพร่ออกไปนะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเสียใจค่ะเข้ามาแสดงความไว้อาลัยมากมายนะคะอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าอีกเรื่องนึงนะคะทางเพจ Facebook วัดแจ้งในจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็มีการออกมาเผยแพร่คลิปวิดีโอสุดท้ายนะคะที่ทั้งลูกศิษย์พระมหาต่อ รักษาการเจ้าอาวาสวัดแจ้งนะคะมีการถ่ายเอาไว้เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะขณะที่เจ๊เกียวเนี่ยเดินทางไปทำบุญที่วัดแจ้งเนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาคมนะคะซึ่งคลิปสุดท้ายของเจ๊เกียวค่ะมีการทำบุญให้วัดเนี่ยหนึ่งล้านบาทด้วยพร้อมกับบริจาคสิ่งของให้ทหารแนวหน้าในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาก่อนที่เสียชีวิตค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะพระมหาต่อรักษาการเจ้าอาวาสวัดแจ้งในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมามีการเปิดเผยว่าในช่วงก่อนที่ทางเจ๊เกียวจะล้มป่วยนั้นเนี่ยได้เดินทางไปทำบุญที่วัดแจ้งในวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษรวมทั้งไปทำบุญบริจาคหลังคาโบสถ์วัดแจ้งในพร้อมกับบริจาคสิ่งของให้กับทหารแนวหน้าที่ตรึงกำลังในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งทางเจ๊เกียวเนี่ยก็ไปทำบุญที่วัดแจ้งในเนี่ยเป็นประจำอยู่แล้วซึ่งงานนี้นะคะคลิปดังกล่าวนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปชมคลิปพร้อมกันเลยค่ะ
แผง เดี๋ยวจะให้ไปเขียนกระเบื้องไม่ใช่อะไรกระเบื้องใหม่มาแล้ว
อืมไม่เป็นไรค่ะกดยาได้เลย
ได้นะ
ได้ค่ะได้ได้เลย
หลวงพ่อกลัวแม่ร่วง
ไม่เป็นไรค่ะมีที่ล็อกอยู่หลวงพ่อ
ลงมาไต่
อุ้ยแม่
ตรงนี้เหรอ
ใช่
เนี่ยนะ
จนกว่ามันจะดังตีดทีเดียว กดได้เลยค่ะ
กลัวแม่แม่ไม่ร่วงเนาะ
ไม่ร่วง ไม่ร่วงไม่ร่วงค่ะ ปุ๊บพระอาจารย์คนเดียวเลย
โอ้ใช่ใช่
น้องเก่งนะ
รับผิดชอบ
ใช่เพราะว่าทุกคนทำไม่ร่วง
เอาละ
จนกว่าจะตีดค่ะโอเค
นี่หลวงปู่อะไรที่นี่
โอเค
ปู่ศิลานี่
ลองดูก่อน
ปูศิลาปูศิลา
รอลงลองก่อนนะคะว่า
มานี่ก่อนนี่มาเขียนนี่ก่อน มานี่มานี่เขียนมานี่ก่อน หลวงพ่อสายมาใช่ไหม อันนี้สั่งมาใหม่หมดเลยเนี่ยกระเบื้องเนี่ย
เลย
ใช่สั่งมาใหม่หมดเลย
คนไหนเยอะหากินกับท่าน
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
เขาหากินกับท่านก็รวย
ไม่เดี๋ยวก็
นั่นเด็กเขาเขา
แม่นี่
ก็ต้องไปถ่ายด้านนู้น
โอ้จินดา
อันนี้อะไรอันนี้ไม่ใช่ลายเซ็นหรือเปล่าเนี่ย
จินดาเชิดชัยเหรอ
ดรสุจินดา
ได้
เขียนปกตินี่นะ
เชื่อใจ
เชิดชัย
เชื่อยัง
เชิดชะ
นี่เชิดแล้วแม่นี่เชิดแล้ว
เชิดแล้วแม่
ชัยแล้วชัย
ชายเอาชายชายชาย
อยู่ด้วย
ชอช้างก่อนอ่าชอช้าง
ชอช้าง ขึ้นบนอ่า
ไม่หันอากาศ เอาอีกแผ่นไหมแม่ใช่
เออ
ยอยา
สวยเลย
เออ
ไม่หันอากาศ
แม่นากาเออ
ยอยักษ์อยู่ฝั่งนี้
เออ
เชิดชัยยะ
ยอยักษ์เออธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ปฏิปติ
ปฏิปติ
บูชายะ
บูชายะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ด็อกเตอร์สุจินขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
กระเบื้อง
กระเบื้อง
มุงหลังคา
หลังคา
อุโบสถ
อุโบสถ
มหาอุด
มหาอุด
วัดแจ้งใน
วัดแจ้งใน
ด้วยบารมี
ด้วยบารมี
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ถวาย
ได้ถวาย
กระเบื้อง
กระเบื้อง
มุงหลังคา
หลังคา
อุโบสถ
อุโบสถ
มหาอุด
มหาอุด
ในครั้งนี้
ในครั้ง
คุณแม่ไปทำอะไรที่วัดบ้าง
อ๋อเจริญพรล่าสุดโยมแม่สุจินดาก่อนที่จะล้มป่วยนั้น ได้เดินทางไปทำบุญในวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาก็คือไปทำบุญวันแม่ไปทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษของท่านแล้วก็ไปเขียนกระเบื้องมุงหลังคาไปบริจาคนาสิ่งของให้กับทหารกล้าที่อยู่ตามชายแดนมาบริจาครองเท้าให้ทหารมาบริจาคตะข่ายดักโดนให้ทหารโยมแม่ก็จะไปทำบุญที่วัดแจ้งในอยู่เป็นประจำก็ถือว่าบุญนี้ก็จะส่งให้แม่ได้สู่สุคติสัมปรายภพตลอดไป
ทั้งนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักแล้วก็เปิดประวัติของเจ๊เกียวสุจินดาเชิดชัยกันนะคะหรือว่าเจ้าแม่รถทัวร์ของเมืองไทยค่ะหญิงแกร่งนักสู้นะคะที่เรียนจบป สี่ แต่ว่าสร้างธุรกิจหมื่นล้านก่อนเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคชราค่ะเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนนะคะมีรายงานว่านางสุจินดาเชิดชัยหรือที่หลายคนรู้จักกันดีในนามเจ๊เกียวค่ะผู้ได้รับการยกย่องให้เป็นเจ้าแม่รถทัวร์เมืองไทยเนี่ยได้เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาสิริอายุ แปดสิบเก้า ปีซึ่งเจ๊เกียวนะคะเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ค่ะที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นลูกคนที่ หก ของครอบครัวซึ่งครอบครัวเนี่ยมีฐานะธรรมดาแม้จะเป็นเด็กเรียนดีสอบได้ที่หนึ่งมาตลอดแต่ด้วยข้อจำกัดในครอบครัวทำให้ต้องหยุดการศึกษาเพียงประถมศึกษาปีที่สี่แต่หลังออกจากโรงเรียนเจ๊เกียวเริ่มต้นด้วยการขายของตามสถานีรถไฟเพื่อหาเลี้ยงชีพต่อมาเนี่ยได้ไปเรียนตัดเสื้อแล้วก็เปิดโรงเรียนสอนตัดเสื้อของตนเองซึ่งถือเป็นธุรกิจแรกที่ทำให้เธอเนี่ยมีรายได้และประสบการณ์การบริการกระทั่งเจ๊เกียวแต่งงานกับนายวิชัยเชิดชัยเจ้าของกิจการอู่ต่อรถบรรทุกในจังหวัดนครราชสีมาและได้ร่วมกับสามีขยายกิจการจากอู่ต่อรถบรรทุกไปสู่ธุรกิจเดินรถโดยสารระหว่างจังหวัดภายใต้ชื่อเชิดชัยทัวร์มีรถโดยสารกว่า สองร้อย คันและเปิดโรงงานต่อรถโดยสารจนกลายเป็นโรงงานผลิตและต่อรถโดยสารรายใหญ่ของประเทศจนได้รับฉายาเจ้าแม่รถทัวร์เมืองไทยอีกทั้งยังดำรงตำแหน่งนายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารแห่งประเทศไทยและนายกสมาคมผู้ประกอบการรถโดยสารเอกชนร่วมบริการรถร่วมบขสอีกด้วยซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะนี่ก็คือประวัติของเจ๊เกียวนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทีมข่าวไทยนิวก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเจ๊เกียวด้วยนะคะสำหรับการจากไปในครั้งนี้ทั้งนี้นะคะสำหรับเรื่องราวในวงการบันเทิงของเราค่ะหากมีเรื่องใดที่น่าสนใจน่าติดตามนะคะไทยนิวไม่พลาดนำเสนอคุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงที่ครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์ค่ะ